สวัสดีแฟนข่าวเลสเตอร์ซิตี้ทุกท่านทุกคนกันนะครับเรามาดูข่าวเลสเตอร์ในช่วงเช้าของวันที่ 21 มิถุนายนกันดีกว่านะครับเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้กันเลย ร็อดเจอร์เล็งดึงเด็กเก่าคริสตี้จากทางเชลติกมาร่วมทีม โดยทางเบรนดอน ร็อดเจอร์สนใจจะดึงไรอันคริสตี้กองกลางกลาสโกว์เชลติกมาร่วมงานที่เลสเตอร์ซิตี้ให้จงได้ มิดฟิลด์วัย 26 ปีรายนี้เหลือสัญญากับทางม้าลายเขียวขาวถึงกลางปี 2022 เท่านั้นและที่ผ่านมายังไม่มีความคืบหน้าอย่างใดส่งผลให้มีรายงานมาว่าเชลติกอาจจะปล่อยกองกลางตัวรุกรายนี้ออกมาในช่วงหน้าร้อนนี้ ในรายงานของทางเดลี่เมลระบุเลยว่าสถานการณ์ต่างๆต้องรอการตัดสินใจของอังเก้ ปอสเซโคกูกุนซือคนใหม่ของเชลติกว่าจะจัดการกับอนาคตของคริสตี้คนนี้อย่างไรดี โดยหน้าหนาวที่ผ่านมานิชเนี่ยพยายามยื่นข้อเสนอดึงตัวกองกลางรายนี้ในราคากว่า 8 ล้านปอนด์แต่โดนเชลติกปัดไปกระนั้นสถานการณ์ในตอนนี้อาจจะเปลี่ยนไปเพราะเลสเตอร์ซิตี้พร้อมลงสนามล่าตัวแล้วด้วย บวกกับทางโรเจอร์นายใหญ่ของจิ้งจอกสีน้ำเงินหวังจะใช้ความสัมพันธ์เก่าในการดึงคริสตี้คนนี้ไปเล่นในอังกฤษเพราะกุนซือรายนี้ชื่นชอบผลงานของมิดฟิลด์ทีมชาติสกอตแลนด์คนนี้เป็นอย่างมากมาย ฤดูกาลที่ผ่านมาคริสตี้คนนี้ลงเล่นไปทั้งหมด 46 เกมทำได้ถึง 7 ประตูกับอีก 15 แอสซิสต์โดยนอกจากตำแหน่งกองกลางตัวรุกแล้วครั้งยังทางออกไปเล่นริมเส้นได้ดีเช่นเดียวกันเลยนะ เวสต์แฮมโอกาสมากยิ่งขึ้นในการคว้าตัวเอดูอาร์ดหัวหอกของเชลติก โดยเวสต์แฮมยูไนเต็ดเพิ่มโอกาสในการคว้าตัวออสซันเน่เอดูอาร์กองหน้าเนื้อหอมของเชลติกมากยิ่งขึ้นหลังจากตัดคู่แข่งคนสำคัญอย่างทางเลสเตอร์ซิตี้ออกไป โดยฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานมาว่าเวสต์แฮมมีโอกาสสูงที่จะคว้าตัวเอดูอาร์กองหน้าชาวฝรั่งเศสของเชลติกหลังจากเลสเตอร์ที่เป็นทีมเต็งก่อนหน้านี้เปลี่ยนเป้าหมายไปหาพัสสันดาก้าของทางเรดบูลซัลซ์บวร์ก โดยรายงานข่าวระบุเลยว่าเดอะแฮมเมอร์นั้นยังคงมองหาศูนย์หน้าตัวเป้ารายใหม่หลังจากขายเซบาสเตียนอันแบรไปให้กับทางอาแจ็คอาร์มสเตอร์ดัมตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมหรือช่วงกลางฤดูกาลที่แล้วแต่จนป่านนี้ก็ยังไม่ได้ตัวตายตัวแทนเลย นอกจากทางเอดูอาร์แล้วเวสต์แฮมยังให้ความสนใจทามี่อับราฮัมศูนย์หน้าเชลซีที่กลายเป็นส่วนเกินในทีมของโทมัสทูเคิลในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลที่แล้ว สำหรับทางเอดูอาร์ที่ก่อนหน้านี้มีเลสเตอร์เป็นทีมเต็งจะคว้าตัวไปร่วมทัพเพราะมีแบรนดอน ล็อดเจอร์เป็นผู้จัดการทีมอยู่แต่จากการเปลี่ยนเป้าหมายไปหาดาก้าทำให้เวสต์แฮมนั้นมีโอกาสเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ผีไม่นำใจเซนเตอร์เล็งโซยุนซูของจิ้งจอกสยามอีกครั้ง โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นแสดงความสนใจในตัวของชากราโซยุนซูเซนเตอร์แบ็กทีมชาติตุรกีของเลสเตอร์ซิตี้โดยงานนี้ทาง The Express สื่ออังกฤษรายงานโดยอ้างอิงจากทางเอมแรมโคโนนักข่าวตุรกีที่ระบุเลยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจับตามองฝีเท้าโซยุนซูและก็ปรารถนาที่จะดึงตัวไปจับคู่เป็นเซนเตอร์แบ็กกัปตันทีมแฮร์รี่แม็กไกวร์ โดยแมนยูต้องการจะเสริมทัพตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้โดยมีหลากหลายตัวเลือกที่ตกเป็นข่าวด้วยและที่มาแรงที่สุดก็คือราฟาเอล วารานเซนเตอร์แบ็กของเรอัลมาดริดที่เหลือสัญญากับต้นสังกัดอีกเพียงแค่ปีเดียวอย่างไรก็ตามนักลูกอมนั้นก็คงจะมองหาตัวเลือกอื่นหนึ่งในนั้นก็คือโซยุนซูที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเตะตาที่สุดแล้วในเกมเยือนโอลด์แทฟฟอร์ดในซีซั่นที่ผ่านมา นอกจากนี้โซยุนซูนั้นยังได้รับความสนใจจากทางเชลซีแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกเช่นเดียวกันสำหรับทางโซยุนซูเนี่ยย้ายไปไฟบวกมาอยู่กับทางเลสเตอร์ซิตี้เมื่อปี 2018 แต่ฤดูกาลแรกนั้นแทบไม่ได้โอกาสในการลงสนามเลยอย่างไรก็ตามในปีถัดมาการย้ายทีมของแม็กไกวร์ไปแมนเชสเตอร์ทำให้เซนเตอร์แบ็กทีมชาติตุรกีก้าวขึ้นมาแทนที่ในถิ่น King Power Stadium ตลอด 2 ฤดูกาลที่ผ่านมาเลยนะ เอเลียตรับตื่นเต้นกับโปรแกรมพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลใหม่นี้ โดยแมตต์เอเลียตอดีตตำนานนักเตะเลสเตอร์ซิตี้รับตื่นเต้นกับโปรแกรมศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลใหม่นี้ของทางเลสเตอร์ซิตี้ที่เพิ่งประกาศออกมาโดยเกมนัดแรกทัพจิ้งจอกสยามจะเปิดสนามพบกับทางวูฟในวันที่ 14 สิงหาคมที่สนาม King Power Stadium โดยเลสเตอร์กับทางวูฟนั้นเคยลงเตะในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดเปิดฤดูกาลมาแล้วเมื่อ 2 ฤดูกาลก่อนหรือใน 2019 ที่สนาม King Power Stadium โดยเกมจบลงด้วยการเสมอกันไป 0-0 ซึ่งผู้เล่นทั้งสองทีมและก็แฟนบอลต่างตื่นเต้นกับเกมนัดเปิดฤดูกาล โดยปกติแล้วแฟนบอลจะดูโปรแกรมนัดแรกเกมต่อไปอีก 2-3 นัด และก็จะไปดูโปรแกรมในช่วงคริสต์มาสเพราะมันมีผลต่อครอบครัวกับเวลาลงเตะในช่วงนั้นหลังจากนั้นแฟนบอลก็จะดูโปรแกรมในช่วงท้ายของฤดูกาลว่าเลสเตอร์นั้นต้องเจอกับใครบ้างเพราะเราเจอโปรแกรมหินในช่วงท้ายตลอด 2-3 ฤดูกาลหลังที่ผ่านมาแต่มาในฤดูกาลครั้งนี้มันก็ดูเบาใจได้มากกว่าในฤดูกาลที่ผ่านมานะ ผมหวังว่าแฟนบอลจะกลับมาชมเกมในสนามได้จำนวนหนึ่งที่เหมาะสมผมไม่ทราบว่าจะเข้ามาชมในสนามได้เต็มความจุหรือไม่แต่คุณนั้นจินตนาการได้เลยว่ามันจะเป็นบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมอย่างแน่นอนเอเรสคนนี้ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ ประกาศเลื่อนเกมเลสเตอร์บุกเยือนเวสต์แฮมกับการถ่ายทอดสด โดยงานนี้ทางภารกิจประกาศเลื่อนโปรแกรมภารกิจในฤดูกาล 2021 ในช่วงเดือนสิงหาคมนัดที่ทางเลสเตอร์นั้นจะบุกไปเยือนเวสต์แฮมที่สนามลอนดอนสเตเดียมหลังได้รับเลือกให้ถ่ายทอดสดทางสกายสปอร์ตในอังกฤษแทน ทำให้เกมนัดนี้จะย้ายไปเตะในชื่อคืนวันจันทร์ที่ 23 สิงหาคมเวลาตี 2เป็นต้นไปตามเวลาของประเทศไทย โดยสรุปโปรแกรมภารกิจของทางเลสเตอร์ในช่วงเดือนสิงหาคมนั้นจะมีดังต่อไปนี้ เลสเตอร์พบกับทางวูฟแฮมตันในวันเสาร์ที่ 14 สิงหาคมจะเตะกันเวลา 21 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย เวสต์แฮมเจอกับทางเลสเตอร์ซิตี้คืนวันจันทร์ที่ 23 สิงหาคมจะเตะกันเวลาตี 2 นาฬิกาเป็นต้นไป และสุดท้ายนอริชซิตี้พบกับทางเลสเตอร์ซิตี้ในวันเสาร์ที่ 28 สิงหาคมจะเตะกันเวลา 21 นาฬิกาเป็นต้นไปเช่นเดียวกันครับ วาร์ดี้เข้าบริหารสโมสรโรเชสเตอร์ไรโนในอเมริกา โดยงานที่ทางเจมี่ วาร์ดี้กองหน้าของทางเลสเตอร์ซิตี้ยืนยันการเข้าบริหารสโมสรโรเชสเตอร์ไรโนในฐานะเจ้าของร่วมโดยการซื้อหุ้นส่วนอย่างน้อยของสโมสร โดยโรเชสเตอร์ไรโนเป็นทีมที่เป็นลีกรองของอเมริกาที่ยังไม่ได้ลงแข่งขันตั้งแต่ปี 2017 เนื่องจากปัญหาทางด้านการเงินของสโมสร โดยวาร์ดี้คนนี้เพิ่งจะคว้าแชมป์ FA คัพสมัยแรกกับสโมสร กล่าวมาว่าผมหาโอกาสในสหรัฐอยู่สักพักใหญ่แล้ว แต่มันมีบางอย่างเกี่ยวกับทางโรเชสเตอร์และก็ไรโนที่ผมสนใจ ผมประทับใจตอนที่พวกเขาคว้าแชมป์ US Open ฟุตบอลถ้วยของอเมริกา แม้จะเป็นทีมที่อยู่นอกเมเจอร์ลีกเมื่อ 22 ปีที่แล้ว และแม้สโมสรจะมีช่วงเวลาที่ยากลำบากก็ตามที แต่นั่นก็ทำให้ผมสนใจพวกเขามากยิ่งขึ้นนะ ผมขอขอบคุณเลสเตอร์ที่อนุญาตให้ผมที่ทำสิ่งนี้ ทั้งผมและพวกเขาก็รู้ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการช่วยให้เลสเตอร์นั้นประสบความสำเร็จและทำประตูให้จงได้ในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อเนื่องไปอีกหลายปีหลายหลายปีเลยทีเดียว ฟิลเบิร์ต ฟ็อกซ์ร่วมเซ็นชื่อบนธงชาติอังกฤษเพื่อสนับสนุนฟุตบอลระดับรากหญ้า โดยฟิลเบิร์ต ฟ็อกซ์มาสคอตประจำสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้ได้ร่วมเซ็นลงบนธงชาติอังกฤษเพื่อนำเงินไปช่วยสนับสนุนฟุตบอลระดับรากหญ้า ซึ่งแคมเปญร่วมเซ็นชื่อลงบนธงชาติอังกฤษนี้จัดขึ้นเพื่อระดมทุนเงินบริจาคไปสนับสนุนฟุตบอลระดับรากหญ้าในประเทศอังกฤษ โดยทางแกเรธ เซาธ์เกตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษได้ส่งธงชาติอังกฤษนี้ไปทั่วประเทศและก็ให้แฟนบอลได้เซ็นชื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเตะทีมชาติอังกฤษชุดลุยศึกยูโร 2020 นี้ ประชาชนทั่วไปสามารถสนับสนุนการลงนามทางออนไลน์ได้โดยทุกลายเซ็นของการสนับสนุนนั้นทาง Nationwide Building Society ซึ่งเป็นสถาบันทางการเงินของอังกฤษจะบริจาค 1 ปอนด์ให้กับทางกองทุน Mutual Respect Grant Fund รวมสูงสุดถึง 50,000 ปอนด์เงินจำนวนนี้จะนำไปช่วยสนับสนุนวงการฟุตบอลระดับรากหญ้ากันต่อไป และคลิปข่าวเลสเตอร์ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ให้กับผมกันด้วยนะครับ